สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อพ่อกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ผลการที่มันเห็ดนี่เฮาย่าง มันต้องเจอผูก อยู่หันกับซองโต บ่แม่นหมู่หลายๆอยู่ลุ่มผู้บ่แม่นของเฮาได้พี่น้องเอ้ยแม่นแต่ซองโตในเทิง ซองโตแล้วก็มานี่ ผูกไว้พี่น้องเอ้ยไปหามาเห็นแล้วก็ พอแหละมันสิฮ้อนๆพอจังสิปล่อยมันอีก ฝนพญายพามมาเลย <laughs> เอานึกว่าเอานึกว่านอนลืมตื่นซะดอกก้มเงยก้มเงยดูลายว่ะ
สวัสดี
ก็มาสวยแท้
ก็กินข้าวแล้ว ใช้งวยสะตอนนะ
<laughs> ฮะ
งวยสะตอนนะ
เด็กแขนมากระดิ่งน้อยเด้
ฮะ
แขนมากระดิ่งน้อยนั่น
นะ
เออ
อืม
แล้วแล้วก็แขนมากระดิ่งอันขาวนี่เฮ้ย เด็ก
เหมือนว่าสองเลย
เสือกลามนะเออ
ฮะ
เออเสือกลาม
เหมือนว่าสอง
เออ
เออ
มีมีแต่งัวแม่นาง
เออ งามเนาะ
อืม
ตัวเหมือนวะ
บ่ฮอดตัวละหมื่นนะ
เฮ้ยเอาวะ
สองตัวนี่เท่าไรวะสองตัวนี่หมื่นเจ็ดบ่หรือหมื่นแปดนี่แหละ หมื่นหกหมื่นเจ็ดนี่แหละ
หนึ่งแปด
เพิ่นนั่นเพิ่นแฮนผูไว้ใหายว่าสิเอาเมื่อ งัวแม่มินนี่ <coughs> สองตัว มันเห็นให้ย่างผูกมันไว้ แต่ว่างัวตัวมันพาไปนะเขาเอาเมื่อแล้ว เขาเอาแปร เอาแปรก็เอาเมื่อลุงตู้ก็เอาเมื่อ ล่มทับท้องโซนเสียนอะไรเนาะ เอฟซีไลน์ทานกะเพิ่นกะเม่นกันเข้ามาว่า น้องแคทคือบ่เฮ็ดคอกและก็ปล่อยค้างไว้ พี่น้องงัวบ้านซุมเฮานะงัวอยู่ปะงัวอยู่ฝั่งเฮานะว่าง่ายๆ ถ้าหนาแล้งแนวนี้นะเพิ่นสิปล่อยลงทุ่ง ปล่อยแล้วยามมื้อแลงน่ะมันก็สิมา มาถูกถูกมื้อน่ะ ถ้ามื้อใดมันบ่มาเฮาก็คือไปหา เพราะว่าเฮาบ่ได้ผูกเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เฮาบ่ได้ผูกเฮาบ่ได้อันปล่อยเขาคอกเขาลักดอกเพราะว่าแบบว่า เพิ่นก็ปลูกอยู่เครื่องปลูกของฟังนะ แต่ว่า ซุมเพิ่นก็เฝ้าแล้วก็เฮ็ดรั้วไว้นะเพราะว่าหน้านี่มันเป็นหน้าปล่อยงัวปล่อยควายนะพี่น้อง ถ้าหน้าหน้าน่ะเลี้ยง ตกกะแล้วก็เริ่มเริ่มเลี้ยงแล้วคันเขาเจ้าตกกะนี่เพราะว่าปล่อยไปมันก็สิไปกินกะเขาเจ้าเด้ เฮาก็ต้องได้เลี้ยงแต่ว่าหน้านี่นะปล่อยลงทุ่งพี่น้องเอ้ย ปล่อยลงทุ่ง นี่แหละสาเหตุที่มึงเห็นให้กูย่างมึงต้องเจอแบบนี้ใช่ไหม มึงชอบแบบนี้ใช่ไหมเอา สองตัวนะงัวแม่มินนี่พี่น้องเอ้ย สองสี่หกแปดสิบ งัวในงัวในเฮือนนี่สิบโต <coughs> สิบโตพี่น้อง สิบโตกับบ่มีตัวใหญ่ดอก เอฟ ซี อันเพิ่นก็บอกว่าน้องแคท ขายงัวเห็นห้องน้ำงัวตัวหนึ่งน่ะบ่ได้พอได้พี่น้องเห็นห้องน้ำนะ คันคืออันซ้ำนี่นี่กะนี่ เบิดอย่างเขาให้กะหมื่นเดียว งัวมัน บ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ย ตัวแม่บักใหญ่ซ้ำนี่นะเบิดอย่างเขาให้เฮาก็หมื่นหนึ่ง และงัวน่ะก็บ่ บ่มีแต่งัวเฮาดอกงัวเอื้อยงัวน้องเนาะ งัว งัวพ่องัวแม่ ผู้ละโตสองโตหั้นนะพี่น้อง เลี้ยงไว้บัดมันฉุกเฉินอะลีเฮาก็ขายพี่น้องเอ้ย พอได้แก้ไขในครอบครัว คันสิไปขายเบิดขายเสียนไรกะ บัดเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาเนาะพี่น้องเฮาส่องบ่เห็นบัดเจ็บเป็นอุ่นๆมาเฮาผัดพอได้ขายปัวเจ้าของหั้นนะ ขายเวลาจำเป็นพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีไผอยากเป็นจักคนดอกเนาะพี่น้องโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าบัดมันจำเป็นมาเฮาก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่แนวนี้เฮาก็พอได้แก้ไขพี่น้องเอ้ย พอ คันแบบว่าเฮาแล่นไปยืมหมู่นั่นนี่ก็แม่นอยู่แบบ เฮาก็มี มีอันสัตว์มีอันเอาไว้เนาะแล้วเฮาก็พอได้ใช้ได้ยืมเพิ่น เวลายืมเพิ่นมาเฮาก็พอได้ใช้ได้ปลดเนาะพี่น้อง พวมอยากหายนี่ก็ห่วยอยากขายมันอยากขายถิ่มมันเบิดแหล้วเนาะพี่น้องพวมอยากหายนะ เศร้าอยากหายแนวนี้แหละกะ ใจดีดอกพี่น้องเอ้ย โมโหซื่อๆพอมันไปนะ ในการ หามาเห็นแล้วก็ปลูกไว้พี่น้องปลูกไว้จัก จักทิศซะก่อนให้มันร้อนๆซะก่อนจั่งสิปล่อยมันอีก อันหมูนี่นะงัวงัวไอ้บอยหมูนี่นะ งัวไอ้บอยเพิ่นน่ะปล่อยเพราะว่ามันมาคุมื้อของเพิ่นน่ะมันบ่มาแล้วก็ขวมไปไล่เอาอยู่บ้านน้องดำเพราะว่า มันอยู่หันคุมื้อ งัวนะแต่ว่า ถ้ามันบ่มาน่ะคือมันผิดปกติงัวน่ะพี่น้อง หลายคนก็เม่นเข้ามาว่า บ่แม่นมีขโมยบ่น้องแคทบ่แม่นพี่น้องบ่แม่นมันไปเองงัวน่ะเวลามันกินหญ้าแล้วมันนำหญ้าไปเรื่อยๆนำน้องน้ำไปเรื่อยๆแล้วมันหลงแก้วพี่น้อง มันเลยไป คืองัวบ่าวกัปตันงัวแม่บ่าวกัปตันน่ะยังบ่เห็นพี่น้องสิบกว่ามื้อแล้ว สิบสองสิบสามมื้อแล้วเด้นี่ยังบ่เห็นงัวเพิ่นก็เป็นสิบผู้ใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่เห็นเวลาเราไปหางัวนะเราก็เบิ่งให้อยู่เพราะว่า งัวมันก็อยู่ทุ่งเดียวกันเนาะเราก็รู้งัวเพิ่นเป็นเป็นแบบใดแบบใดนะ เราก็เบิ่งให้อยู่แต่ว่ามันบ่เห็นพี่น้องเอ้ย งัวเฮานี่ก็พูน ไปเห็นอยู่ตีนบ้านน้องนกเขียนพู้นแคมทางดำพู้น มันหนาวมันสิพากันเข้าในเมืองซื้อเสื้อผ้า <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เราก็ผูกไว้ ผูกให้มันอันนั้นซะก่อนให้มันเซาหนาวซะก่อนเราจั่งสิปล่อยไปเราว่านะ ความคิดของเรา จั่งสิปล่อยไป ผูกกินเพื่องพี่น้องในกองเพื่องกะ เราบ่ได้อัดไว้ดอกเรานะเราบ่มีเงิน มีแต่หุบมากองไว้ ให้มันกิน หุบมากองไว้บัดยามนั้นมันเน่ามันก็เกิดเห็ดเพื่องพี่น้องเกิดเห็ดเพื่องก็ได้กินอีก งัวไอ้บอยตำลังกัน ลงทงแล้วกกสะเดา งัวเฮานะผูกผูกแม่ใหญ่มันไว้เฮาก็บ่ได้ผูกเบิดคุโตดอกพี่น้องผูกแต่แม่ใหญ่มัน ผูกแต่แม่ใหญ่มันสองโตสามโต ที่เหลือน่ะก็ปล่อยมันก็บ่ได้ไปดอกเพราะว่าแม่ใหญ่มันบ่ได้ไปนำ สองโตคาเสื้อน่ะของแม่มินนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิเอามือ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนั้น เพิ่นสิเอามือเพิ่นว่าเพิ่นให้จับให้ ซ้ำนี่น่ะบ่ บ่ได้ได้เด้พี่น้องเอ้ยตัวละหมื่น งามได้งัวเพิ่น ร่อนอยู่มันบ่ได้จ่อยเด้พี่น้องเอ้ย ยามหน้านะมันก็สิจ่อยแน่เพราะว่าเฮาก็บ่มีหม้องเลี้ยงเนาะเดินเฮาก็แคบ จูงกินตามคันไร่คันนาเอายามนี้นะยังว่าเฮาปล่อยมันไปกินธรรมชาติ ปล่อยไปค่ำมาแล้วมันก็มา มื้อมันบ่มาแล้วก็เป็นไร มันบ่เห็นแล้วก็หามันเป็นธรรมชาติพี่น้องหน้าแล้ง หน้าแล้งหมู่บ้านเฮาปล่อยกันทุกคน ปล่อยกันทุกหมู่บ้านนะหน้าแล้งแนวนี้นะพี่น้องเอ้ย งัวควายเสียแล้วก็หากันอึกกระทึกคือกันบ่ได้เสียแต่ของเฮา หลายๆคนอยู่พี่น้องเอ้ยไปหางัวกับพ่อกันอยู่ อันกลุ่มหางัวนะ เห็นได้เนาะมันเป็นแบบว่าเฮาเคยปล่อยนะสิมาผูกมันไว้กะ บ่ได้มันหนาแล้งมันก็บ่ได้มีอิหยังแบบเสียหายนะพี่น้องบ่ได้มีเครื่องปลูกของฝังอิหยังมากมายนะ ตามนี้แหละพี่น้องเอ้ย อำลาพาจากไว้เพียงส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนสบายดีบ๊ายบายขอบคุณทุกๆคนเด้อที่เข้ามากดติดตามช่องน้องแคทเนาะขอบคุณหลายๆ